สภาวิชาชีพ ปรับปรุงมาตรฐาน TFRS ประจำปี เพื่อให้มาตรฐานสอดคล้องกับการนำไปปฏิบัติครับ สวัสดีครับ ผม Nadharatch Ounlert และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การปรับปรุง TFRS for PAEs ประจำปี 2566 ครับ ใน episode นี้ผมจะพูดถึงการปรับปรุง TAS 1 การนำเสนองบการเงินตอนที่ 1 ครับ การปรับปรุงอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนชื่องบการเงินบางงบครับ ขอย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่สภาวิชาชีพนำมาตรฐาน IFRS มาปฏิบัตินั้น ทางสภาวิชาชีพได้แปลมาตรฐานต่างๆ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยครับ และเรียกมาตรฐาน TFRS นั่นเองนะครับ The Statement of Financial Position ได้รับการแปลว่างบแสดงฐานะการเงิน เพื่อให้สอดคล้องกับการแปลชื่อของงบการเงินอื่นๆ ซึ่งไม่มีคำว่าแสดง ทางสภาวิชาชีพจึงเปลี่ยนชื่อจากงบแสดงฐานะการเงิน เป็นงบฐานะการเงินครับ อีกงบหนึ่งที่ได้รับการเปลี่ยนชื่อก็คือ The Statement of Changes in Owner's Equity ด้วยเหตุผลเดียวกัน ทางสภาวิชาชีพจึงเปลี่ยนชื่อจากงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ เป็นงบการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของนั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับการแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนคำศัพท์ ทางสภาวิชาชีพแปลคำว่า nature เป็นลักษณะในภาษาไทยครับ ทีนี้คำว่าลักษณะในภาษาอังกฤษ ยังใช้คำว่า characteristic ได้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นทางสภาวิชาชีพจึงเปลี่ยนมาใช้คำว่า ธรรมชาติเป็นคำแปลของ nature นั่นเองครับ จึงทำให้ต้องแก้ถ้อยคำบางคำ เช่น expense by nature จะแปลว่าค่าใช้จ่ายตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ การปรับปรุงอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเพิ่มความหมายของคำนิยามของนโยบายการบัญชีครับ TAS 1 อ้างอิงถึงความหมายของนโยบายการบัญชี ในย่อหน้าที่ 5 ของ TAS 8 นั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูย่อหน้า TAS 8.5 กันนะครับ นโยบายการบัญชีหมายถึง หลักการ หลักเกณฑ์ ประเพณีปฏิบัติ กฎ และวิธีปฏิบัติที่เฉพาะที่กิจการนำมาใช้ในการจัดทำและนำเสนองบการเงินครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ episode นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ